อ่าสวัสดีคลิปหนึ่งนะครับเย็นๆคลิปนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกากับยี่สิบสองนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของการแข่งขันกีฬานี่แอดมินอยู่ตรงนี้ก็ครับก็คือสนามวอลเลย์บอลหญิงนะครับ นะสี่โมงกว่าแล้วนะครับแมตช์แข่งขันก็ยังเต็มกันอยู่นะครับนี่ นะฮะมาดูบรรยากาศนะครับในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงกันนะครับ นะฮะนี่ก็ พอดีมาก็เป็นการเปลี่ยนแดนพอดีนะครับสีดำสีดำบ้านไหนครับนี่ สีดำแก้วโป่งเนาะแล้วสีนี้คือ นาน้องบกอ่าแก้วปัดโป่งกับนาน้องบกมาดูกันนะครับ เปลี่ยนแดนกันแล้วนะครับวอลเลย์บอลหญิงปีนี้อบตสองพันยี่สิบสามเกมนะครับ บรรยากาศติดสนาม นะครับให้ดูบรรยากาศกันนะครับนี่ท่านใดที่ชื่นชอบบรรยากาศของ นะครับการแข่งขัน นะวอลเลย์บอลหญิงก็เชิญนะครับ อ่ะดูกัน นี่นะครับกองชมกองเชียร์ของเรา นะครับแก้วปัดโป่ง อ่าหมู่หนึ่งนะครับสกอร์เก้าต่อห้านะครับนี่ อ่าก็เรียกได้ว่าอัปเดตสกอร์กันให้เห็นตลอดนะครับ
พักก่อนพี่น้องพักก่อน ผู้จัดการแก้เกม
นี่ก็คือบรรยากาศ ในสนามเวลา สิบหกนาฬิกากับยี่สิบสี่นาทีนะครับ มาดูกันครับ นี่จะเป็นการเสิร์ฟนะครับ เล่นก็สนุกสนานกันนะครับไม่ เอาเป็นเอาตายกันนะครับ กีฬาสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับ มาดูการเสิร์ฟต่อเนื่อง อีกครั้งหนึ่ง เสิร์ฟไปแล้วนะครับ อ่านะครับได้แต้ม นี่นะครับบรรดาในส่วนของทางคณะกรรมการของเรานะครับ ผู้ตัดสินจากไชยบุรีวิทยาคมนะครับ แก้ได้ไหมไม่ได้อีกนะครับ แต้มไหลนะครับแต้มไหล เอ้นะครับ เสิร์ฟได้ดีนะครับนี่นะอ่ะ ต่อกันไปอีก เสิร์ฟไปแล้วครับ
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับนักกีฬานะครับ
เอ นะครับ
หลังจากทำการแข่งขันถึงคู่ที่สิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับคู่ที่สิบ
นะได้เปรียบนะครับนี่ ดีใจใหญ่เลยนะครับสำหรับในส่วนของนักกีฬา
คู่นี้ก็ นะครับควบหมู่ห้าชาย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเปตองกันนะครับ
ก็ปหมู่เจ็ด
นะเปตองก็
จากนั้นก็จะเป็นบุรี
อยู่ในสนามร่มๆนะครับสบายๆ
หญิงนะครับ
นะครับแต่ก็มีผู้ชมผู้เชียร์กันตลอด
พรุ่งนี้นะครับ
นะครับอ่ะมาช่วงไหนก็ นะครับเห็นบรรยากาศการแข่งขันกันตลอดนะครับ
คู่ที่สิบ จะไม่มีการแข่งขัน
อ่ะมาดูกัน
สุดท้ายวันนี้ก็
ไป เดี๋ยวรอชิงนะ อีกคู่หนึ่ง อ่ะตอนนี้มาชมในส่วนของบรรยากาศการแข่งขันเปตองครับ เรียกได้ว่าเปตองนี้เป็นกีฬา นะสลับการใช้สมาธิกันมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมฮะ ลูกเหล็กนะครับนะต้องมีเทคนิคในการ แข่งขันนะครับ ไม่เช่นนั้นไม่สามารถทำคะแนนได้เลยนะครับสำหรับการแข่งขันเปตองนะครับ แข่งขันอยู่ใช่ไหมนี่ แข่งขันอยู่เนาะอ้าวสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ มาดูการแข่งขันนะครับนี่เป็นการเข้าลูกนะครับของหมู่ที่สิบนะครับโอ้โหแม่นะ อ่ะต่อกันไปครับ นี่ติดขอบสนามนะครับนี่ให้เห็นบรรยากาศ ในการโยนนะครับ ไปแล้วครับ อ่าเห็นไหม ครับทั้งสามสนามเราทำการแข่งขันกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นเทคนิคลีลาในการเข้าลูกนะครับ สวัสดีครับนี่ของหมู่ที่แปดใช่ไหม
หมู่ที่แปดครับหมู่สิบสี่ครับ
อันนี้ บรรดากองเชียร์ก็ติดขอบสนามกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะล้วนแล้วแต่เป็น
เชียร์เมียเชียร์เมียเชียร์เมีย
ใช่ไหม โอ้นะ ต้องเชียร์ใช่ไหม ถ้าไม่เชียร์ไม่ได้นะครับ เห็นไหม อ่ะมาดูกันนะครับว่าสีภรรยาจะทำลูกได้ดีขนาดไหน
แม่นพ่อมันก็ท
แม่ใช่ไหม เอา นี่ ทั้งสามสนามนะครับเราเองก็ทำการแข่งขันกันไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นไงบรรยากาศในส่วนของการแข่งขันครับ
ดีอยู่มาก็นั่นอยู่ม่วนอยู่ปีนี้ก็ได้
ม่วนดีเนาะ นะครับ นะดีดีกว่าหลายปีนะครับอ่ะท่านสบต เป็นไง
ก็รู้สึกว่าหนาแน่นนะครับ ปีนี้นะครับรู้สึกอบอุ่นนะครับครับอบอุ่นมาก
อบอุ่นใช่ไหม อ่า
เป็นกันเองในการกีฬาการเล่นนะครับ
แล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแล้วหมู่ของท่านมีความตื่นตัวในการ
ก็
แข่งขันยังไงครับ
บางคนก็ไม่ทันบางคนก็ทันครับ เพราะว่า
เห็นไหม
เวลามันมันวันนี้เกิดลมเกิดหนาวเกิดอะไรขึ้นมา
ใช่ไหม
มันก็เลยการเดินทางก็เลยกระตุ้น
ก็ยังก็ยังเหลืออีกสองวัน
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ผมก็จะพยายามกระตุ้นให้มาครับ
ได้นี่แหละครับก็คือการกีฬาเนาะสร้างคนสร้างกิจกรรม นะครับนะก็ถือว่าวันนี้นะครับสองปีแล้วเราไม่ได้จัดนะครับ นะปีนี้ก็ถือว่า เป็นการจัดแบบจัดเต็มนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับในบรรยากาศอื่นๆนะครับ นะสำหรับพ่อค้าแม่ขายก็นะฮะนี่จุดนี้เป็นจุดที่ร่มรื่นนะครับ นะบรรยากาศในส่วนของการแข่งขันโอ้โอ้ นี่คือ พันตำรวจเอกหนู สบายดีนะ
สบายดีครับ
นะครับนี่ก็คือเพื่อนของแอดมินเองนะครับนะไม่เจอไม่เห็นหน้านะครับนี่เป็นกรรมการใช่ไหม
บ่เป็นผู้เล่น
เป็นผู้เล่นเอาละนะครับตกอันดับแล้วเข้าก่อนเป็นกรรมการใช่ไหมเขาได้เป็นผู้เล่นเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเขารอบหรือยังเขารอบหรือยังนี่
เข้าแล้วครับ
เขารอบแล้วเห็นไหม
เดินการแข่งขัน
อ๋อเป็นตัวแทนของหมู่ที่สอง
ครับ
อ้าวแล้วแล้วคู่บัดดี้ล่ะ มีใครบ้าง
มีไอ้แคนแล้วก็
อ๋อ
แป้ง
อ๋อรอรอแข่งอยู่ใช่ไหม
สวยงามมาก
อ่าเดี๋ยวนัดต่อไปเจอกับพี่จะเจอกับใครนี่
เจอกับหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด ข่มขู่หน่อย อ่ะ ฝากฝากไปยังหมู่เจ็ดหน่อย
ฝากไปทั้งถึงหมู่เจ็ดนะครับ
ว่า
แข่งดีๆครับผม
<laughs> ระวังผมแพ้นะใช่ไหม <laughs> อ้าวนี่ก็คือนะครับเพื่อนแอดมินเองนะครับนะแซวกันเล่นตามภาษานะครับอ่ะมาดูกันนะครับ นี่การเข้าลูกเปตองนะครับ นะครับ นะที่สบตหมู่ที่สิบครับนี่ชนแบบนี้เลย นะครับ ชนเหมือนรถสิบล้อ
นักกีฬาหมู่สามกับหมู่สิบเอ็ดนะครับเตรียมตัวไว้เลย หมู่หกกับหมู่สิบนะครับเตรียมตัวไว้เลยครับ
นี่แหละครับคือความ สนุกสนานตามภาษานะครับนะในสนามกีฬาเปตองนะครับ นะท่านที่ยังไม่มานะครับหรือว่าท่านที่พลาดการ แข่งขันนะครับก็สามารถที่จะมาดูได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ นะเรายังมีการแข่งขันเหลืออีก นะครับอ่า สองวันนะครับสองวัน ครับเป็นเทคนิคนะครับในส่วนของการแข่งขันนะครับไม่ว่า อ่า จะโยนลูกแบบไหนนะครับก็ต้องมีทั้งการตีกัน อ่าเขาเรียกว่าการกันกันนะครับ นะเปตองนี่ก็มีเทคนิคนะครับแล้วก็ใช้สมาธิเป็นอย่างมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในสนามแข่งขันสนามอื่นกันก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของการแข่งขันสนามกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ นี่ฮะเป็นบรรยากาศในส่วนของเห็นไหมฮะการจอดรถ
อ่า
นะบรรยากาศใน
ว่ายังไงหักเรื่อง
รั้วสนามของทาง
แต่ตีไข่แตกไม่ไปอีกแล้วหมายเลขแปด
สนามของ
แต่ไม่ผ่านผู้เล่นของแก้วโป่ง
ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ
นี่แต่ผู้กล้ามเท่านี้ไอ้ที่เล่นดีแต่แก้วโป่งเหรอ
นี่ก็คือผู้ชมผู้เชียร์นะครับนี่
แต่ละคนกล้ามท้อง
นะฮะกองเชียร์ของเราอ้าว
โอ้ฝาข้าวหลายไฟทุกกันเยอะ
นี่มีเอฟ ซี bye bye รอเลยกองเชียร์หมู่ไหนครับนี่
มาที่ปิยพงศ์
วังภูมิหมู่สิบสองนี่กำลังแข่งใช่ไหม
เลขแปด
สีอะไรครับนี่
สับไม่สับ
สีดำเนาะสสกอร์เท่าไหร่แล้ว
ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านผ่านไม่ได้ลอก
ไม่ทราบนะแต่ว่าก็ก็เชียร์ให้ชนะเนาะ
ไปไหนลูกโอ้โห
อ่านี่เป็นกองเชียร์ของเรา
ว่าจะยิงมันมาสะบัดหัวย่า
นะครับเป็นกำลังใจให้กองเชียร์หมู่ที่สิบสองนะครับ
โอ้น่าเสียดาย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูติดขอบสนามกันนะครับนะเดี๋ยว ให้แอดมินของเราได้เดินลัดเลาะไปก่อนนะครับ
หมายเลขห้า โอ้โห
นะเพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศนะครับในการแข่งขันกันชัดๆนะครับ
พ่อเสาครับไปโดนย่ำพ่อเสา ย่ำพ่อเสาซอย
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับด้านนอกตาข่ายของเรานะครับที่เห็นนี่มีตาข่ายกั้นนะครับ นะครับ สนามนี้ได้รับเกียรติจากทางร้อยตชดสองสามเจ็ดนะครับในการ
มาใหม่ หาดกวน
เป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันสวัสดีครับมาเชียร์
หมายเลขสาม สงสัยซิ่วประวิตรนี่แหละครับจำไม่ผิด
มาเชียร์ลูกบ้านเนาะครับผม ครับเป็นไงละ
เปิดมาแต่ไม่ผ่านผู้เล่นแก้วโป่ง
สี่ศูนย์แล้ว
แก้วโป่งแทงบอลลูกนี้ทะลุไปให้
สี่ศูนย์
หมู่สิบเจ็ด
หมายเลขสิบเอ็ด
เขายิงหรือว่าเรายิงเขา
เลขสิบเอ็ด
เรายิงเขา
หุ่นดีหุ่นใหญ่ไปได้โอ้ไม่ผ่านแล้ว
เอายิงเขาโอ้ นะ สี่ศูนย์แล้วใช่ไหม
โอ้ของขากระล่มพี่น้องชลมุนวุ่นวาย้
โอ
ขาอยากอ่อนแน่เพราะว่าขาดการฟิตซ้อม
นี่ ตอนนี้ก็ทำการไลฟ์สดอยู่นะครับนะเราเองก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับของการ ดำเนินงานนะครับ
แก้วโป่งเตะมุมเปิดขึ้นไปหน้าประตู
อ่า
หมายเลขห้าดึงบอลไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขแปดของหาดกวนเปิดมาให้ปิยพงษ์หมายเลขสิบปิยพงษ์คนเดียวลากเดียวคนเดียวผ่านไม่ผ่านคนเดียวหลบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวายังไปได้ซับไม่ผ่านผู้โอ้มากระชอกหนึ่งหมายเลขสี่เลขสี่ไม่ผ่านผู้เล่นของแก้วโป่งหมายเลขสอง
เผยแพร่กันไปนะครับนะ อ่า ไปอีก
ตัดบอลมาได้เปิดให้เพื่อนหมายเลขเก้าเลขเก้าว่าอย่างไร
แม่รู้สึกว่ามันเหลือเกินนะครับนี่
ว่าอย่างไรดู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 
นะฮะ
เปิดไปให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
ได้ยินซุ้มเสียงในการพากย์ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่
ลูกนี้จับลงมาอยู่โอ้โห ลูกมันวิ่งเร็วนะครับไม่มีขาแต่วิ่งเร็วชิบหาย
นี่แหละครับ โฆษกพิธีกรของเรานะครับวันนี้นะครับ
ลูก
เห็นเสียงหล่อๆแบบนี้นะครับนี่
ก็กำลังแข่งขันอยู่ในครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับ
อ่า
แก้วโป่งพบกับหาดกวนนะครับ
ดูกันนะครับ แกปัดโป่งกับหาดกวนครับ
หาดกวนได้ทุ่มเดินหมายเลขห้าทุ่มเข้าไปให้ปิยพงศ์ปิยพงศ์เอาบอลลงได้
ติดขอบสนามนะครับในการ แข่งขันนะครับนี่
เปิดให้เพื่อนแทงบอลให้เพื่อนแต่ไม่ผ่านผู้เล่นของแก้วโป่งแก้วโป่งสกิดมาให้หมายเลขแปดแทงอีกครั้งหนึ่งมาที่สิบเอ็ดไม่ทันไม่ผ่านผู้เล่นของหาดกวนนะครับ
ฟุตบอลประชาชนชาย สี่สิบปีขึ้นไปเจ็ดคนครับ สี่ศูนย์แล้วนะท่านเนาะ
สกัดออก
<laughs> ขาดลอยแล้วนะ
กรรมการขอเปลี่ยนตัว
<laughs> บูแกปัดปง
แก้วโป่ง
นี่ครับท่านคันชิต
โอ้ออกไปแล้วครั้งหนึ่งครับออกไปแล้วครั้งหนึ่งเปลี่ยนไม่ได้ครับ
เลือกใหญ่นะครับ
ออกแล้วออกเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ออกมาแล้วออกเลยนะครับ เปลี่ยนเข้าไปอีกไม่ได้นอกจากฟุตบอลหญิงนะครับฟุตบอลหญิงนี่เข้าออกได้ตลอด เตะจากเขตประตูขึ้นมาโดยแก้วโป่งหมายเลขหก แทงบอลนี่ไม้เพื่อน หมายเลขสองยังไล่บอลอยู่ เปิดมาให้ตัว playmaker หมายเลขเก้าลากเรือขึ้นไปกึ่งกลางสนามผ่านเลขห้าไปได้ผ่านเลขห้าสกิดโอ้โหโดนมือแฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอลแฮนด์บอล
นี่ก็คือความมันนะครับของมหกรรมกีฬาอบตสองพันยี่สิบสามเกม
กองเชียร์บอกว่ายิงเลยว่าอย่างนั้นถ้าไม่ยิงห้ามกลับมา
อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะทำ
เตะแต่เดียว
แต้มได้ไหมทำได้ไหมไม่ได้นะครับ
ตามคำสั่งแต่มันไม่ตรงประตู
ผู้ตัดสินนะครับนะยก
อ๋อ
มือนะครับออกไปนะครับนี่สี่ศูนย์แล้วเห็นว่าแก้บัตรโป่งนำไปนะครับ
เสียดาย
ไม่ทราบว่าจะตามทันหรือเปล่านะครับสำหรับคู่ต่อสู้นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับอีกมุม นะครับของการแข่งขันนะครับ
หาดกวนตั้งเตะเตะประตูขึ้นมา เดียวมาที่กึ่งกลางสนาม
ตราบใดที่ยังไม่หมดเวลานะครับนะก็
หมายว่าตวัดมา ผ่านผู้เล่นหัน
นะต้องเล่นให้จนหมดเลยนะครับนะกีฬา
จับผู้เล่นหมายเลข แบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เอามาดูกันลูกนี้ลูกนี้
สิบเอ็ดกลอก
ไหวไหม
ยังได้บอลอยู่
แหมครับตื่นเต้นนะครับนี่
มาให้ หมายเลขสองเปิดทางหน้ากาศซ้าย
อ่ะ
ไม่ผ่านผู้เล่นของหาดเพื่อนหมายเลขแปด
หาดกวนโดนยิงไปแล้ว สี่ศูนย์ ใช่ป่ะนี่
ผ่านผู้เล่น
ใช่ไหมเกสี
แก้วโป่ง
โดนยิงไปแล้วสี่ใช่ไหม
หมายเลขหกว่ายังไง
แม่นะหลุดรอดไปได้ไงนี่ สี่ศูนย์ นี่
อ่าว่าจะตอกส้นให้เพื่อน
อ่าเกสีวันดี
ไปโดนคู่ต่อสู้
ผู้รักษาประตู
เอาไปกินแล้วหมายเลขแปดเหลือผู้
มาดูว่าจะเป็น ห้าศูนย์ หรือไม่นี่
คนเดียวเอาไม่อยู่
ไหวไหมไหวไหมโอ้โห
ลูกนี้กอกบอลลงไม่ได้ สำหรับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดของแก้วโป่ง
<laughs> นะครับ โดนยิงไปแล้วเท่าไหร่เลย
ตรงนี้ก็ออกไป
สี่ศูนย์แล้วนะ
เอาเป็นหลังดอกได้หลาย
ตีไข่ให้แตกเลยนะครับนี่นะแม่เกสีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะทำไม่ได้ สี่ศูนย์ นี่ นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ครับ
หมู่ห้า
เขาบุกใช่ไหมเขาบุกใช่ไหม
มา
โอ้ไม่มีแบ็คนาน
ให้ กานกหวีด
หมดเซตเท่าไหร่สองเซตแล้วเซตสองแล้วแปลว่าสุดยอดแล้วเนาะตกรอบไปแล้วนี่
เอี
<laughs> โอเคครับสนุกสนานกันไปนะครับนี่บรรยากาศการแข่งขันนะครับฟุตบอล
ปรากฏว่าผู้เล่นของแก้วโป่ง
ประชาชนเจ็ดคนนะครับสี่สิบปีนะครับ
เป็นผู้ชนะนะครับก็
แก้วปงหมู่สิบเจ็ดชนะไป
เพื่อนพ้องน้องพี่ครับจับมือกันให้อภัยกันนะครับในเกม
อาหาดกวนนะครับ
นะครับ
เจาะไข่ไม่แตกนะสี่ศูนย์
ออกนอกสนามก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนฝูง เพื่อนเฮยเกยฮักนะครับขอบคุณสำหรับทั้งสองทีมนะครับ หาดกวนหมู่ห้าแล้วก็แก้วโป่งนะครับ
คู่ คู่ต่อไปชัยบุรีเนาะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ชัยบุรีกับอะไรครับ
คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป
ชัยบุรีกับ
ฟุตบอลหญิงนะครับเชิญครับ ค่ำแล้ว
ม่วงเราหลวงครับ
กับม่วงเราหลวงเนาะเหลืออีกกี่คู่ครับธรรมการครับ
ชัยบุรีหมู่หนึ่งเชิญครับชัยบุรีหมู่หนึ่ง
วันนี้
ม่วงเราหลวงหมู่สิบหก
วันนี้เหลืออีกคู่เดียวครับวันนี้ครับ
โอ้คู่เดียวเนาะอ่าไม่ค่ำเนาะ
บอกเลย
ครับครับ
โอเคขอบคุณทางคณะกรรมการจากร้อยตชดสองสามเจ็ดนะครับนี่
ครับขอบคุณครับ
แหมภาคได้มันเหลือเกินนะครับนี่นะฮะ <laughs> สุดยอดนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านประหลัดครับ
ครับนะจะได้เห็นบรรยากาศนะครับเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับนี่
อีกคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายฟุตบอลหญิงนะครับ
คู่สุดท้ายเนาะ เป็นไงครับ ถามทางผู้รักษาประตูหน่อย นะทำยังไงให้ถึงได้ สี่ศูนย์ ครับ
สุดยอดครับทีมยอดพงสุดยอด
ใช่ไหมต้องยอมรับเขาเนาะว่าเราเราซ้อมน้อย
เชิญครับนักกีฬาทั้งสองทีมเชิญครับเชิญครับ
แต่ก็สนุกสนานเนาะ
ชัยบุรีมาเลยครับพร้อมเลยมาเลย
แต่ก็สนุกม่วน
นะครับ
เออเราเอาความสมัครสมานสามัคคีนะครับ
ม่วงเราหลวงอยู่ที่ไหนยกมือฉายไฟ
อ่ะไม่เป็นไรเนาะขอให้ได้ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าเราเองก็
ไปเฝ้าเมื่อ
อายุมากแล้วนะครับนะ
นักกีฬา
อ่ะ
หญิงนะครับ
ไปดูนะครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญส่ง ใบลงเวลานักกีฬาด้วยนะครับ
อีกหนึ่งคู่นะครับนะเห็นมีชัยบุรี นะครับน่าจะเป็นฟุตบอลหญิงนะครับนะ อ่ะก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปด แล้วนะครับ ในสนาม ฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับก็ ยังไม่เสร็จนะครับ คาดว่าน่าจะค่ำถามทางคณะกรรมการแล้วนะครับนะก็ น่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะค่ำอยู่พอสมควรในวันนี้นะครับ สนามวอลเลย์บอลน่าจะเสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะ นะสนามวอลเลย์บอลน่าจะ เสร็จแล้ววันนี้นะครับอ่าก็คงจะเหลือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นไงท่านธีรชัย เหลือเหลืออะไรบ้างครับนี่ในการแข่งขันของบ้านท่านครับ
ครับเออสวัสดีท่าน
ครับผม
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ผมธีรชัยชัยมหาครับ
ครับ
เป็นผู้ควบคุมทีมของหมู่สิบสอง
หมู่สิบสอง
สิบสอง
นะครับ
วันนี้ก็ส่งแข่งขันมา
รู้สึกจะรู้สึกจะวินแดดแล้วนะนี่นะ
หลายรายการ
แหมอาการไม่ค่อยดีนะแดดนี่แดดแรง
หลายรายการแต่แต่ก็วินวิน winner เนี่ยคือชนะนะ
ใช่ไหม winner คือชนะใช่ไหม
แม่แม่บ้านก็ชนะ
โอ
พ่อบ้านก็ชนะ
้ ใช่ไหม
เออเจ็ดเจ็ดคนนะ
ครับ
วอลเล่ทั้งชายทั้งหญิงก็ชนะแต่ก็
โอ้แสดงว่า
ชนะ
วังโพนี่กวาดอันดับไปเยอะพอสมควร
กีฬาทีมต่อไปนะ ทีมต่อไปมา
สำสำหรับหมู่
แม่
ควร
สิบสองเนาะ
หมู่สิบสองเนาะ
บุรีหมู่
แต่
อ่
หนึ่งครับ
ไปแพ้
า
หญิงครับ
อัน อันสิ่งเดียวก็คือชักเยอะนั่นแหละ
ม่วงเราหลวง
ใช่ไหม
ชักชักเยอะ
หมู่สิบหกครับหญิง
ไปไปแพ้หมู่สิบสามของผู้ใหญ่วิเชียรที่
อ้าว
เชิญนะครับ
เขา
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ้วยกันเยอะกันไปนะครับ
นักกีฬาของทีมหมู่หนึ่งกับหมู่สิบหกครับ
อ่านี่ก็คือท่านนะครับสบตธีรชัยชัยมหาเนาะ
ยังไงก็ เต็มที่อยู่แล้วครับ
อ้าวเป็นกำลังใจให้เนาะโอเคอ่ะจับมือ
หญิงครับ
นะครับสัมผัสมือนะครับนี่นะครับแอดมินอ่ะขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ
เวลาห้านาที ท่านมาเวลาถือว่า
ครับครับผมนี่ก็คือ
อีกสองวันอีกสองวัน
อีกสองวันนะครับอ่าเดี๋ยวเจอกัน
โอ้
วันสุดท้ายผมต้อง
เอาไว้มือหนา
มีการชูชูถ้วยอยู่แล้ว
ผู้สุดท้ายนะจะบุรีหมู่
ใช่ไหม
เออมี
หนึ่ง
เดี๋ยว
มี
เดี๋ยวแอดมินจะจะไปถ่ายภาพให้ดูนะว่าจะได้ถ้วยกี่ถ้วยเนาะ ไปฉลองกันนะครับอ่ะ
มามืดมา
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งแค่บุรีมายัง
ครับ อ่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเนาะท่าน
ดูดูดูเสื้อเออ
<laughs> โอเคนะครับนี่เป็นการพูดคุยนะครับในส่วนของ
อ่าเริ่มจับเวลาแล้วครับ
ท่านสบตธีรชัยชัยมหานะครับ
สองทีมให้มาด้วย
นี่ก็คือในส่วนของนักกีฬา
ใครมาก่อนถ้าไม่มาก็โมฆะไปเลยนะ
นะครับ น่าจะเป็นในส่วนของหมู่ที่สิบหกนะครับ อ๋อตอนนี้จะจะลงสนามใช่ไหมนี่อ้าวเป็นกำลังใจให้สำหรับหมู่สิบหกนะครับ แชมป์ใช่ไหม เอาแน่นอนใช่ไหม อ่ายังไงให้ได้ถ้วยสักหนึ่งถ้วยสองถ้วยนะครับครั้งนี้ สู้นะเอาสู้สู้นะ เจ้าภาพลุม่วงเราหลวงนะครับนี่ชุดสีขาว นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับอ่าคู่สุดท้ายของวันนี้ เห็นไหมครับ เจอกับชัยบุรีใช่ไหม เนาะเจอ
ใจเย็นนะครับหมู่
เจอกับชัยบุรีหมู่สาม อ๋อ เดี๋ยว
เสื้อสีขาวๆนี่บ่ผ้าผ้านี่บ่
หมู่หนึ่งเนาะอ้าว
หมู่สิบหกโอ้ม่วงเราหลวงหมู่สิบหกนะครับมาแล้ว
อ้าวหมู่สิบหกกับชัยบุรี
ส่งรายชื่อยังครับส่งรายชื่อยัง
อ่า นี่คือนักกีฬาของ นักกีฬาของหมู่ไหนนี่ หน้าตาคุ้นๆนี่ หมู่ หมู่หนึ่งเนาะดูหน้าแล้วไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่เลยเนี่ยนะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ นัดนี้เจอกับม่วงเราหลวงหมู่ที่สิบหกเนาะ นะครับ นี่ ม่วงเหล่าหลวงเขาคุยแล้วนะเขาบอกว่าเขาจะเอาแชมป์นะ
พวกหนูชนะสามศูนย์แล้วค่ะ
สามศูนย์แล้วนะครับอ้าวดูไปนะครับ เอฟ ซี ของหมู่ที่สิบหกนะหมู่ที่หนึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่ะมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับนะว่า
ทีมนะผู้จัดการทีมนะครับชัยบุรีหมู่หนึ่งมาเอา
ชัยบุรีหมู่หนึ่งกับ
นักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ม่วงเหล่าหลวง
บ้านม่วงเหล่าหลวงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดขอบในส่วนของการ นะครับนะเปิดตัวนักกีฬากันนะครับ อยู่ที่ขอบสนามแล้วกันนะครับ
โอ้ เอาเขียนชื่อไปครับ
นี่ตอนนี้นะ ม่วงเหล่าหลวงชุดสีขาว ในเสื้อของอบต.ชมัยพรนะครับแล้วก็
ชัยบุรีได้มาแล้วครับ
ชัยบุรี หมู่ที่หนึ่งครับอ่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพบันทึกภาพนะครับเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้นะทางกรรมการก็ทำการตกลงนะครับกับทาง ในส่วนของทางนักกีฬาทั้งสองหมู่
นาทีนะสิบนาทีโอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลย
อ่า เซตละสิบนาทีเนาะ
สิบนาทีครึ่งละสิบนาทีครับ
อ่าครับครับพอดีงามเนาะท่านเนาะ
พอดีงามพอดีงาม
ครับเพราะมันก็ค่ำแล้วเนาะน่าจะคู่สุดท้ายเนาะคู่นี้
คู่สุดท้ายครับคู่สุดท้าย
อ่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ม่วงเหล่าเหลืองม่วงเหล่าหลวงนะหมู่สิบหกนะครับเสื้อสีขาว
ยี่สิบเนาะแต่ว่าก็จัดการได้ไม่ค่ำเนาะ
ได้ครับได้
อ่านะครับนี่ก็คือ
แถบออกสีฟ้าฟ้า
ในส่วนของคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับจากกองร้อยตชดสองสามเจ็ดนะครับเป็นคณะกรรมการตัดสินนะครับอ่าในส่วนของการตัดสินฟุตบอลเจ็ดคนนะครับนะ
ชัยบุรีนะครับชัยบุรีหมู่หนึ่ง
ทางประเภทหญิงและชายนะครับ
โอ้ยมันเตะหัวตะกร้อ
ชัยบุรีหมู่หนึ่งนะอยู่ในชุดสีชมพูนะครับ
นั่งเดียว
เห็นไหมตรงนี้นะฮะแล้วก็ บ้านม่วงเหล่าหลวงนะครับอยู่ในชุดสีขาว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
มา
อ่าอีกไม่นานนะครับนะก็จะทำการแข่งขันเซตนี้เห็นบอกว่ากรรมการบอกว่าประมาณสิบนาทีก็พอ
หมู่เจ็ด หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งมาแล้วนะสีชมพู
นะครับ นี่ก็คือกัปตันทีม
สีชมพู
นี่เห็นไหมฮะ กัปตันทีมนะตัวนี้นะฮะสบตชมัยพร
บอลอยู่ เข้าประตูไปแล้วครับ
อ่าลองดูนะครับว่าจะทำสกอร์ได้หรือไม่ยังไงเนาะ อ่าลองมาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
คู่นี้จะเป็นคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับฟุตบอลเจ็ดคน คู่ที่สิบนะครับ มันคำมันสิตัดสินบ่เห็นฮอดลูกฟุตบอล นะครับ กรรมการอนิวัฒน์ทิศทองนะครับ เป็นกรรมการนะครับกับเอ้าผู้หมวดอภัยไตรวงย้อยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันนะครับ นะเมื่อท่านกรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณนะครับในการแข่งขันนะครับ ระหว่างชัยบุรี เสื้อสีชมพูนะครับกับม่วงเหล่าหลวง นะครับนะเสื้อสีขาวนะครับเป็นฟุตบอลประชาชน ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปประเภทหญิงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูติดขอบสนามกันไปนะครับ นะ เป็นบรรยากาศของการแข่งขันนะครับสนุกสนานในมหกรรมกีฬา อบตสองพันยี่สิบสามเกมนะครับครั้งที่ยี่สิบสาม จัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับนี่
คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ <laughs> คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ยังไง ม่วงเราหลวง บุกอย่างเดียวชัยบุรีตั้งรับนะครับชัยบุรีตั้งรับม่วงเราหลวงบุก
อ่ะก็ขออนุญาตทิ้งท้ายนะครับนะใน
เบอร์สอง ยังไงชัยบุรี
บรรยากาศของการแข่งขันในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ
เราหลวง ว่างใกล้กันดูเอาเลย
เดี๋ยวคลิปสุดท้ายท้ายสุดนะเดี๋ยวจะไปทำการแข่งขัน
มันเหนือมันใต้ บันทงครับบันทง
นะครับชมการแข่งขัน
บันทงกับบันทา
ในส่วนของ กีฬาพื้นบ้านนะครับชักกะเยอชิงชนะเลิศกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไป ลงคลิปให้กับทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับ
ได้ไหมชัยบุรีได้ไหมเราหลวง
นี่ณเวลานี้ สนามเซปักตะกร้อก็ ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ ทั้งสนาม
บอลในมือเราหลวงชัยบุรีว่าไงเบอร์สอง
ชายแล้วก็สนามหญิงนะครับ
ข้างสนาม
นี่
น้องเซลเซลนะ
ชัยบุรีได้แต้ม
นะครับ นะนี่ก็คือตะกร้อประชาชนชาย นะครับ นี่ก็คือท่านสบตหมู่ที่หนึ่งนะครับนิวัฒน์เจริญขันเนาะสู้ๆนะนะสู้ๆนะอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับ
เบอร์สอง เขี่ยออกข้างสนาม
แล้วก็ด้านนี้นะฮะเป็น นักกีฬานะครับ อ่าเซปักตะกร้อหญิง
ไปทุ่มนะเป็นชัยบุรีเป็นฝ่ายทุ่ม โยนมาเบอร์สอง
อ่า สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ
ปูรับได้โจมตีทันที
ยังแข่งขันกันอยู่นะครับ
จะต้องชะลอรอใครนะชัยบุรีว่าไงโอ้สับขาหลอก
นี่บรรยากาศทั้งสองทีม นะครับก็สนุกสนานกันไป ตามประษานะครับ
ชัยบุรีนะโตโย
ด้านนี้ก็เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อชาย นะครับนี่นะครับแม่นะฮะไม่ธรรมดานะครับสำหรับ
บุรี
นักกีฬาถึงแม้สูงอายุนะก็
ไม่ผ่านเรา
ยังทำการ
เราหลวงไม่
โชว์สเต็ปลีลาได้ไม่ไม่ธรรมดานะครับ
ชัยบุรีไม่ผ่านชัยบุรีอุจินก ปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมันนี่ ไป
อ่ะก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับขอ อ่า bye bye ท่านนะครับด้วย
โยน
การแข่งขันกีฬา อ่าเซปักตะกร้อของสุภาพสตรีนะครับในสนามนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ